สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ น่าติดตามกันนะครับ เป็นความเคลื่อนไหวของทางด้าน ซินแสเข่งหรือว่า คุณชนทัศน์ฤทัยผ่องนะครับซึ่งเป็นผู้อำนวยการสถาบันโหราศาสตร์พยากรณ์แห่งประเทศไทย ได้เปิดเผยนะครับบอกว่า ได้วิเคราะห์เจาะลึกหลังจากที่พรรคเพื่อไทยประกาศเปิดตัวทีมหัวหน้าพรรคผู้อำนวยการพรรคเลขาธิการพรรคและประธานที่ปรึกษาโดยเฉพาะในส่วนของอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรทายาทคนสำคัญของ นายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรี และก็บอกด้วยนะครับว่า ทางด้านแพทองธารนั้น อาจจะก้าวสู่แคนดิเดตชิงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนต่อไป ซึ่งถ้าเทียบดวงความแกร่งและมั่นคงกับบิ๊กตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีนั้นถือว่า ราศีดีไม่ห่างกันแต่จุดปัญหาความแตกร้าวมีอยู่ในดวงชะตาเหมือนกัน ซึ่งหากแก้ไขต้องรู้วิธีป้องกันประกอบกับประสบการณ์และอำนาจบารมีที่ต่างกันหากจะสู้ก็สูสีสู้กันได้แบบชัวร์ๆนะครับ ซินแสเข่งก็บอกนะครับบอกว่าอุ๊งอิ๊งประกาศชัดเจนเป็นตัวแทนของนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีผู้เป็นพ่อกลายเป็น นี่เหตุเพศร้ายดับอนาคตทางการเมืองของตัวเอง กับความเหมาะสมหรือ ความที่ เรียกว่า ไม่ลงตัวเพราะว่าคนไทยนั้นหลายคนก็ ไม่ชอบพอนายทักษิณชินวัตรก็จะสร้างความหายนะที่ส่อแววแห่งความล่มสลายของพรรคทั้งที่ยังไม่ได้ประกาศเป็นแคนดิเดตอย่างเป็นทางการก็ตาม เท่ากับว่า ชี้จุดสร้างศัตรูให้ตนเองแตกแยกทางการเมืองล่วงหน้า ซึ่งจุดเด่นในดวงชะตาของอุ๊งอิ๊งต้องเป็นตัวของตัวเอง ห่วงใยครอบครัวได้แต่ชีวิตใครชีวิตมันต้องไม่นำพาบิดาหรือคนในตระกูลเข้ามาเกี่ยวข้องเพราะดวงคุณทักษิณ ตกดวงดับอับโชคไม่สำเร็จในชีวิตมีเงินล้นฟ้าแต่ไร้อำนาจอีกสิบปีก็ไม่พ้นบ่วงกรรมชีวิตต้องดิ้นรนตลอดดังนั้นถ้าไม่อยากให้เป็นตัวทำลายดับอนาคต ของลูกเนี่ยนะครับให้นักการเมืองรุ่นใหม่สู้ด้วยภาวะของตนเอง จะมีโอกาสที่จะได้เห็นอนาคตของลูกสาวรุ่งได้อีกสามสิบปี แต่ถ้านายทักษิณนั้นยังแทรกแซงอาจต้องดับก่อนขึ้นตำแหน่งผู้นำไม่เกินสามปีจบในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แน่นอนไม่ใช่เพราะเหตุการณ์ทางการเมืองทำให้ล่มแต่ว่าล่มเพราะดวงคุณทักษิณฉุดกระชากให้ล่มสลาย ซินแสเข่งยังบอกนะครับบอกว่าดวงชะตาของคุณทักษิณนั้นทำไมถึงเป็นจุดสุดท้ายแห่งชีวิตเป็นนายกรัฐมนตรีปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เป็นปีเสริมดวงได้รับตำแหน่งนายกและเริ่มมีผลกระทบตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ตอนอายุ ห้าสิบสาม ปีเริ่มตกดวงแตกแยกในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ตลอดหลายปีเนี่ยมีแต่มรสุมที่เป็นอุปสรรคจนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เป็นปีเบียดเบียนและคิดว่าดวงจะดีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แต่จังหวะชีวิตโหเฮงคุณทักษิณกลับมีผลกระทบก่อให้เกิดความล้มเหลวไม่ประสบความสำเร็จบวกแรงอาฆาตพยาบาทคางแคบสั้นและเป็นรูปเหลี่ยมเป็นจุดสุดท้ายแห่งชีวิตที่จะต้องปล่อยวางและหาความสุขให้ตนเองเพราะทุกสิ่งทุกอย่างจบแล้วในรอบอายุบั้นปลายหากไม่จบเหยื่อคนสุดท้ายต้องรับกรรมต่อไปนี่ฮะเขาบอกว่าหากอุ๊งอิ๊งนั้นเนี่ยจะประสบความสำเร็จต้องออกจากพ่อให้ได้ ถ้า ยังคงยึดติดกับตัวนายทักษิณ ยึดติดกับคนที่เป็นพ่อเนี่ยนะฮะก็ต้องบอกว่า จะ เจอความวิบัติหรือว่า ไม่สามารถที่จะประสบความสำเร็จนะครับ ในเรื่องของ อนาคตทางการเมือง ตามดูต่อนะครับว่าสิ่งที่ซินแสเข่งนั้น ทำนายทายทักเอาไว้จะเป็นจริงหรือไม่ครับ